สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำให้รู้จักกับพัดลมสำหรับใช้งานในห้องพ่นสี เป็นพัดลมสำหรับงานพ่นสีโดยตรง ใบพัดจะเป็นลักษณะใบตรง มีการซ่อมบำรุงง่าย รักษาง่ายในการดูแลง่ายทุกอย่างนะครับ ชุดนี้มันจะมีทิศทางการหมุน การดูด การเป่า ที่มีความสัมพันธ์กับขนาดของพื้นที่ห้อง อย่างห้องของเรากว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ นะ เราสามารถวัดคำนวณห้องที่เราสร้าง ห้องที่มีขนาดเหมาะสมกับตัวรถ ถ้าเราทำอย่างห้องพ่นสีรถยนต์ รถยนต์ของเรากว้างยาวสูงเท่าไหร่ ทำปริมาตรให้ใกล้เคียงกับตัวรถ เราจะได้ใช้พื้นที่ในการดูดลมอัดลมและระบายอากาศได้ที่ประหยัดพลังงานมากกว่า นะ ถ้าทำห้องสำหรับพ่นรถสิบล้อรถบรรทุกใหญ่ๆ ก็ใช้ห้องที่ใหญ่ขึ้น นะ ก็คำนวณขนาดพื้นที่ห้อง อัตราการทำงานของพัดลม ปริมาณแรงดันลมนะ แรงลมแรงดันต่างๆเนี่ย คำนวณและออกแบบตาม ปริมาตรของห้อง คือเอากว้างคูณยาวคูณสูงออกมาเป็นปริมาตร เสร็จแล้วมาหาค่าลมว่าในหนึ่งนาทีนั้นลมวิ่งออกไปปุ๊บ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 ในหนึ่งนาทีไปกี่ก้อนนะ ให้สัมพันธ์กับ การทำงานของพัดลม สัมพันธ์สัมพันธ์กับขนาดของห้อง สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งไอ้ตัวนี้ไม่ยากนะ ตัวนี้ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องการคำนวณก็ให้แจ้งข้อมูลขนาดปริมาณของตัวตัวห้องมา ทางเราจะมีวิศวกรทีมงานในการออกแบบคำนวณให้ว่าควรใช้พัดลมขนาดโตเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ ที่มัน สัมพันธ์กับขนาดแต่ละห้องแต่ละพื้นที่ให้นะ แล้วก็มาเลือกรุ่นเลือกโมเดลของตัวพัดลม แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเลือกแล้วก็สัมพันธ์กับการออกแบบคือทิศทางการหมุน อย่างนี้ตัวนี้ก็คือหมุนแล้วก็เป่าขึ้นฟ้านะ ก็คือทางดูดตัวนี้ ดูดในห้องดูดนะ จุดที่เราพ่นสีเสร็จแล้วดูดเข้าไปตรงกลาง แล้วมันจะหมุนอากาศนะเป็น centrifugal หมุน centrifugal หมุนวิ่งเป่าขึ้นฟ้าไป อันนี้อันนี้คือเขาเรียกว่าทิศทางการเป่าขึ้นฟ้า และอีกตัวนี้ ตัวที่อยู่ด้านซ้ายมือผมทิศทางการหมุนเหมือนกันนะ หมุน หมุนอย่างนี้นะ หมุนไปอย่างนี้ แล้วก็เป่าไปอย่างนี้ เขาเรียกว่าทิศทางการเป่าแบบท่ายิงปืน ยิงปืนก็มียิงปืนไปทางด้านซ้าย ยิงปืนไปทางด้านขวา ใช้เข็มนาฬิกาเป็นตัวหลัก อย่างนี้ ถ้ายิงปืนไปทางด้าน อ่าลิงยิงแบบทวนเข็มนาฬิกา เข็มนาฬิกาหมุน สิบสองนาฬิกา บ่ายโมง บ่ายสอง บ่ายสามอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้การหมุนของใบพัดมันหมุนย้อนกลับ เพราะฉะนั้นเรียกว่าการหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกา ดูดตรงกลางหมุนแล้วก็เป่าส่งมาด้านนี้ เป็นท่ายิงปืนเหมือนกัน ท่าแบบยิงปืนคือแนวสูง ก็คือยิงแบบยืนยิง ส่วนท่ายิงปืน แบบนอนยิงคือตัวนี้นอนราบลงไป ก็เป็นท่ายิงเหมือนปืนเหมือนกันนะครับ คือเป่าแทนที่จะเป่ายิงขึ้นฟ้าไม่ใช่ยิงขึ้นฟ้า ก็คือแนวราบ ก็คือหมุนอย่างนี้นะหมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็เป่าไปด้านหน้า แต่ว่าตัวนี้เวลาทิศทางการเป่าสังเกตว่ามันเป่าต่ำ แนวต่ำเขาเรียกว่าการเป่าแบบท่านอนยิงปืน ไม่ใช่ยืนยิง นอนแล้วก็ยิงแบบนี้นะสังเกตทิศทางมันจะไปอย่างนี้ยิงไปทางนี้ ตัวนี้ยิงแบบทวนเข็มนาฬิกาก็คือนอนแล้วยิงไปอย่างนี้ ส่วนตัวนี้ยิงเหมือนกันยิงแนวสูงนะทวนเข็มนาฬิกาแต่ว่าเป็นยืนยิงฉะนั้นทิศทางมันจะสูง การเลือกตัวนี้มันจะมีความสำคัญในเรื่องของ พื้นที่ของเราห้องของเราที่เราดีไซน์ดีออกแบบสร้างนะว่าออกแบบดูดระยะดูดอยู่ตำแหน่งแนวที่สูงหรือว่าต่ำเราสามารถเลือกได้ส่วนทิศทางนะเราไม่ต้องกังวลเราสามารถเลือกได้นะฮะว่าทิศทางของเรา จะให้หมุนไปทางซ้ายในมุมสามร้อยหกสิบองศาเลือกได้หมด จะเป่าขึ้นฟ้าจะเป่าไปข้างหน้า จะเป่าไปข้างหลังจะเป่าลงดินหรือจะเป่ายิงไปด้าน ซ้ายขวาคือได้หมดก็ให้เลือกได้เพื่อให้สะดวกและก็ง่ายต่อการติดตั้งในพื้นที่ของเรานะครับส่วนฝาตัวนี้ให้มาดูตัวนี้คือจุดอย่างหนึ่งเวลาเราใช้งานคือการ maintenance การซ่อมบำรุง ให้คลายน็อตตัวนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดจุดนี้ คลายน็อตแปดจุดนี้ก็เปิดฝาตัวนี้ออกมาพอเปิดฝาออกมานะ มันก็จะเจอใบพัดนี้ใบพัดตัวนี้นะฮะ ใบพัดตัวนี้ ใบพัดตัวนี้ก็จะเป็นใบตรงสังเกตว่าใบมันตรงใช่ไหมเนี่ยมันง่ายนะก็ทิศทางการหมุนก็จะหมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้นะฮะ speed อาร์ พี เอ็ม ในการวิ่งวิ่งตัวนี้วิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย อาร์ พี เอ็ม นะฮะก็จะดึงอากาศจากเข้าด้านหน้าแล้วก็ส่งออกมาด้านหลัง เมื่อเปิดฝาด้านข้างก็สามารถทำความสะอาดได้เลยนะเปิดมาเพื่อก็ทำความสะอาดเห็นใบพัดก็ล้างทำความสะอาดได้ฉะนั้นงานพ่นสีต้องใช้ลักษณะใบอย่างนี้แล้วก็มีช่อง service มีการ maintenance ง่ายสะดวก ทำให้ บำรุงรักษาง่ายอายุการใช้งานก็จะยืดยาวคงทนใช้งานได้นาน คุ้มค่าเลือกให้ถูกแบบแต่ต้น เริ่มสารก่อเลือกใช้ใช้งานพัดลมให้ถูกประเภทถูกแบบและจะใช้งานได้ยาวนานคงทนและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ